กราบเรียนคุณครูที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอรังสีเอ็กซเรย์ค่ะ สมาชิกนะคะ หนึ่ง ชยาพรเลขที่ ยี่สิบสี่ สอง ธนาภาเลขที่ ยี่สิบห้า สาม บงกฎเลขที่ สามสิบ สี่ สุธาสินีเลขที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ
รังสี เอ็กซ์ หรือที่เรารู้จักในภาษาอังกฤษว่า เอ็กซ์เรย์ เป็นรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่นในช่วง สิบ ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นาโนเมตร ตรงกับความถี่ในช่วง สามสิบ ถึง สามหมื่น เพตาเฮิรตซ์ ในเบื้องต้นมีการใช้รังสี เอ็กซ์ สำหรับถ่ายภาพเพื่อการวินิจฉัยโรคและงานผลึกศาสตร์ โดยรังสี เอ็กซ์ เป็นการแผ่รังสีแบบแตกตัวเป็นไอออน และมีอันตรายต่อมนุษย์ รังสี เอ็กซ์ ค้นพบโดยวิลเฮล์ม คอนราด เรินเกน เมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า โดยทฤษฎีอิเล็กตรอนสมัยปัจจุบันนั้น ได้มีการอธิบายถึงการเกิดรังสี เอ็กซ์ ว่าธาตุประกอบด้วยอะตอมจำนวนมาก โดยในอะตอมแต่ละตัวนั้นจะมีนิวเคลียสเป็นใจกลาง และมีอิเล็กตรอนวิ่งวนเป็นชั้นๆ โดยธาตุเบาจะมีอิเล็กตรอนวิ่งวนอยู่น้อยชั้น และธาตุหนักจะมีอิเล็กตรอนวิ่งวนอยู่หลายชั้น เมื่ออะตอมธาตุหนักถูกยิงด้วยกระแสอิเล็กตรอน จะทำให้อิเล็กตรอนที่อยู่ชั้นในถูกชนกระเด็นออกมาวิ่งวนอยู่รอบนอก ซึ่งมีภาวะไม่เสถียร และจะหลุดตกไปวิ่งวนอยู่ชั้นในอีก พร้อมกับปล่อยพลังงานออกในรูปรังสี ถ้าอิเล็กตรอนที่ยิงเข้าไปมีพลังงานมาก ก็จะเข้าไปชนอิเล็กตรอนในชั้นลึกๆ ซึ่งทำให้ได้รังสีที่มีพลังงานมาก เรียกว่า Hard X-ray แต่ถ้าอิเล็กตรอนที่ใช้ยิงนั้นมีพลังงานน้อยเข้าไปได้ไม่ลึกนัก จะให้รังสีที่เรียกว่า Soft X-ray
กระบวนการเกิดหรือการผลิตรังสีเอ็กซ์ทั้งโดยฝีมือมนุษย์และในธรรมชาติ มีสองวิธีใหญ่ ๆ คือ หนึ่ง เป็นวิธีผลิตรังสีเอ็กซ์โดยเกิดจากการยิงลำอนุภาคอิเล็กตรอนใส่แผ่นโลหะ เช่น ทังสเตน อิเล็กตรอนที่เป็นกระสุนจะวิ่งชนอิเล็กตรอนของอะตอมโลหะที่เป็นเป้า ทำให้อิเล็กตรอนที่ถูกชนเปลี่ยนตำแหน่ง การโคจรรอบนิวเคลียสเกิดตำแหน่งที่ว่างของอิเล็กตรอนในวงโคจรรอบนิวเคลียสเดิม อิเล็กตรอนตัวอื่นที่อยู่ในตำแหน่งวงโคจรที่มีพลังงานสูงกว่า จะกระโดดเข้าไปแทนที่ของอิเล็กตรอนเดิม แล้วปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คือรังสี เอ็กซ์ เครื่องฉายรังสี เอ็กซ์ ที่ใช้งานกันทั่วไปในโรงพยาบาล และในโรงงานอุตสาหกรรมล้วนเป็นเครื่องผลิตรังสี เอ็กซ์ จากวิธีการนี้ สอง เป็นวิธีการผลิตหรือกำเนิดรังสี เอ็กซ์ จากการเคลื่อนที่ของอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเช่น อิเล็กตรอน โปรตอน หรืออะตอม อย่างมีความเร่งคือ อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเหล่านี้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงขึ้น แล้วก็เป็นธรรมชาติของอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเหล่านี้เอง ที่ต้องปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อย่างที่ไม่มีอะไรไปห้ามได้ ซึ่งถ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ถูกปล่อยออกมามีความถี่สูง พอก็จะเป็นรังสี เอ็กซ์ กำเนิดรังสี เอ็กซ์ วิธีนี้เป็นวิธีที่นักวิทยาศาสตร์ที่นิยมใช้ในการผลิตรังสี เอ็กซ์ ในห้องทดลองวิทยาศาสตร์
อาชีพนะคะ หนึ่ง นักรังสีแพทย์ ใช้ในการตรวจวินิจฉัยโรค ภาพถ่ายโครงกระดูก ฟัน และตรวจหามะเร็ง ทั้งยังช่วยรักษาโรคมะเร็งค่ะ สอง ช่างก่อสร้าง ตรวจสอบรูรั่วหรือรอยร้าวตามผนัง และตรวจความหนาแน่นของวัตถุหรือโลหะค่ะ สาม ผู้ตรวจสอบธาตุ สามารถวิเคราะห์ได้ตั้งแต่ธาตุโซเดียมจนถึงธาตุยูเรเนียม ทั้งในเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณ ห้องปฏิบัติการอัญมณีเปิดให้บริการใช้เครื่อง อี ดี เอ็กซ์ อาร์ เอฟ ในการวิเคราะห์ตัวอย่าง เฉพาะที่เป็นของแข็งเท่านั้นค่ะ สี่ ผู้รักษาความปลอดภัย ตรวจสิ่งของวัตถุต้องสงสัย หรือตรวจโลหะแบบเดินผ่าน ก่อนและหลังเข้าห้างหรืออาคารต่างๆ ค่ะ
สถานที่นะคะ หนึ่ง โรงพยาบาลกรุงเทพ จันทบุรี สอดคล้องกับอาชีพ นักรังสีแพทย์ สอง ศูนย์อัญมณีจันทบุรี สอดคล้องกับอาชีพ ผู้ตรวจสอบธาตุค่ะ สาม นะคะ บิ๊กซีจันทบุรี สอดคล้องกับอาชีพผู้รักษาความปลอดภัย สี่ บริษัท Perfect House สอดคล้องกับอาชีพ ช่างก่อสร้างค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ